ปึ๊บ จากคราวที่แล้วนะคะเรา นำเสนอไปในในลักษณะของเรื่องหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับทางข้อมูลนะคะ ข้อมูลเราแบ่งออกเป็นสองประเภทจำได้ไหมคะ ข้อมูลดิบกับข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลดิบก็คือสิ่งที่เราอยากรู้ อยากเห็น อยากเอาอย่างนั้นแหละ แล้วก็มาเก็บไว้ เก็บไว้เฉยๆ เขาเรียกว่ารวบรวมนะคะ พอเสร็จรวบรวมได้เรียบร้อยแล้ว เราต้องการรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้าง เราก็สามารถที่จะจัดรูปใหม่ได้ ก็คือจัดข้อมูลดิบทั้งหมดนั้นให้มาเป็น ข้อมูลทางสถิติ โดยมีวิธีการจัดด้วยกันหลายรูปแบบ เมื่อมีการจัดด้วยกันหลายรูปแบบแล้วก็มีการนำเสนอนะคะรวบรวมจัดเรียงแล้วก็นำเสนอนำเสนอของเรานั้นก็มีด้วยกันหลายรูปจำได้ไหมคะหนึ่ง นำเสนอโดยการประชาสัมพันธ์สองนำเสนอโดยลักษณะของรูปภาพ รูปภาพนี้มันก็จะมีประกอบไปด้วยตารางก็ได้นะคะ ตารางก็ได้ กราฟก็ได้นะคะ รูปภาพลักษณะที่เราเห็นชัดปุ๊บสามารถตอบได้เลยนี่ก็คือความหมายนะคะ จากข้อมูลตรงนั้นนะคะ ข้อมูลตรงนั้นเรามาสามารถที่จะจัดข้อมูล ออกเป็นชุดๆได้แทนที่เราจะเรียงลำดับเป็นตัวตัวตัวบางครั้งนั้นก็ยากมากนัก เพราะหนึ่งข้อมูลแต่ละชุดที่เราหามานั้น ความกว้างของข้อมูลนั้นจะแตกต่างกันนะคะคำว่าแตกต่างกันในที่นี้ก็คือ ตัวข้อมูลตัวที่มากที่สุดกับตัวที่น้อยที่สุดต่างกันเยอะ เมื่อต่างกันเยอะปุ๊บนั่นก็หมายความว่าการเรียงทีละตัวนั้นค่อนข้างเยอะ เช่น ต่ำสุดคือสองสูงสุดคือสิบห้านะคะ เวลาลูกเรียงลำดับลูกก็ต้องเรียงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งยาวมากนะคะจับเปลี่ยนใหม่จัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามตัวนะคะ กลุ่มละสามตัว ลูกก็สามารถจัดได้เป็นห้ากลุ่มแบบง่ายๆนะคะ มันก็จะมองง่ายกว่านั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบนั้นแหละ แบบทำเป็นกลุ่ม ลองดูข้อมูลชุดนี้นะคะ ข้อมูลตัวนี้ลองดูตัวอย่าง เห็นไหมคะ ชัดไหมคะ ชัดไหมสุทธิพงศ์เห็นชัดไหมลูก นะคะ ลองดูนะคะ ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ คะแนนของวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นม หก สามสิบ คน นะคะสามสิบ คนเยอะมาก นะคะ พอเราเห็นลักษณะของจำนวนที่ค่อนข้างเยอะปุ๊บเกินละข้อมูลเกิน สิบห้า ตัวละเครียดละเรียงลำดับไม่ไหว เราก็จัดเป็นกลุ่มได้เลยลูกวิธีการจัดเป็นกลุ่มคือครูเคยบอกหนูแล้วว่า หลักการของเราวิธีการคือเห็นข้อมูลปุ๊บไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้น สิ่งแรกที่เราจะต้องสนใจก็คือ หาจำนวนสูงสุดกับต่ำสุดก่อนนะคะ ในข้อมูลชุดนี้ครูหาไว้ให้แล้ว สูงสุดคือ เก้า สิบเจ็ด นะคะต่ำสุดคือสามสิบสี่ เห็นยังคะข้อมูลสูงสุดและข้อมูลต่ำสุดก่อนพอเราได้ข้อมูลสูงสุดและข้อมูลต่ำสุดแล้วต่อจากนั้นก็ลองดูซิว่าความกว้างระหว่างข้อมูลนั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่เราเรียกว่า rank จำได้ไหมคะที่ครูบอกตั้งแต่ต้น rank ภาษาไทยใช้คำว่าพิสัย พิสัยคือความแตกต่างระหว่างค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุด ผลต่างนะคะผลต่างก็คือสูงสุด ลบต่ำสุด นะคะสูงสุดของเราคือเท่าไหร่คะในข้อนี้ เก้าสิบเจ็ด ต่ำสุดของเราคือเท่าไหร่คะสามสิบสี่ ลบค่าความต่างก่อน เก้าสิบเจ็ดลบสามสิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ รัศมี เหลือเท่าไหร่ลูก ยินดีต้อนรับค่ะจุฑามาศ ข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุดเก้าสิบเจ็ดลบสามสิบสี่ได้เท่าไหร่ลูก
หกสิบสามค่ะ
เจ็ดลบ เอ่อหกสิบสาม ก็แสดงว่าข้อมูลตรงนี้มีทั้งหมดประมาณหกสิบสี่ตัว ทำไมครูถึงบอกว่าเป็นหกสิบสี่ตัวทั้งๆที่มันลบกันต่างหกสิบสามอย่าลืมว่าต้องนับรวมมันด้วยนะคะเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดไล่ไปถึงเก้าสิบเจ็ด นะคะเยอะมากรวมแล้วหกสิบสี่ตัวเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างกันหกสิบสามถามว่าเราเขียนคงไม่ไหวหรอกเนาะเกือบร้อยบรรทัดก็ไม่ต้องเอา เพราะวิธีการของเราก็คือจัดข้อมูลที่ความต่างตรงนี้นะคะหกสิบสามถึงหกสิบสี่ตรงนี้จัดเป็นกลุ่มเอากี่กลุ่มดีคะ สมมติครูต้องการห้ากลุ่ม ต้องการนะคะ ต้องการห้ากลุ่ม นะคะถ้าเราต้องการกี่กลุ่มนั้นวิธีการของเราก็คือเอาความต่างของข้อมูลนี้ เอากลุ่มไปหาร ก็เอาหกสิบสามหารห้าก็การห้ากลุ่มนะคะหกสิบสามหารห้าได้เท่าไหร่คะ หกสิบสามหารห้าได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะกมลวัน สิบสองจุดหก ห้าหนึ่งห้าและเศษหนึ่ง ห้าสองสิบ ถูกไหมและเศษสามห้าหกสามสิบสิบสองจุดหกก็แสดงว่าในหนึ่งกลุ่มนี้จะต้องมีสิบสองจุดหกตัว ฟังแล้วแปลกๆเนาะมีเศษนิดเดียวเศษนิดเดียวจะเป็นจุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดสามจุดศูนย์สองไม่ต้องสนใจค่ะปัดให้เป็นจำนวนเต็มเลยเพราะในชั้นนะคะเขาแบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะจัดได้ ดังนั้นในตรงนี้แบ่งออกเป็นห้ากลุ่ม ในหนึ่งกลุ่มจะต้องมีด้วยกันประมาณสิบสามตัว จำไว้นะลูกนะจำไว้นะคะนี่คือการแบ่งกลุ่ม เอาละเริ่มแบ่งกลุ่มค่ะ กลุ่มนะ กลุ่มแรกของเรานั้นจะมี จะมีการเรียงลำดับในลักษณะออกเป็นสองทาง แบบแรกเรียงจากน้อยไปหามาก แบบที่สองเรียงจากมากไปหาน้อย ตอนนี้ครูจะเอาเรียงจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ ตัวล่างสุดของเราคือสามสิบสี่นะคะสามสิบสี่ ครูเริ่มต้นที่สามสิบสี่ก่อนก็ได้ แล้วนับเพิ่มไปสิบสามตัว นับตัวสามสิบสี่ด้วยนะลูก สามสิบสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่สิบหก ถึงครูไหม ครบสิบสามตัวไหม นับซิ นับซิครบสิบสามตัวไหม สิบสามนะคะ ต่อไปตัวต่อมา รันต่อนะคะ เป็นกลุ่มแล้วนะ กลุ่มแรกคือสามสิบสี่ถึงสี่สิบหก กลุ่มที่สองคือสี่สิบเจ็ดถึงเท่าไหร่คะ ถึงเท่าไหร่ลูก นับเลยค่ะ ห้าสิบเก้า ทันครูไหม นับเลย สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ให้ครบสิบสามตัวนับตัวแรกด้วย ห้าสิบเก้าแล้วกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ หกสิบถึง หกสิบถึง ถึงเท่าไหร่คะ นับแล้ว ถึงเจ็ดสิบสองนับตัวมันด้วยนะลูกนะหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสิบสองครบสิบสามตัว เจ็ดสิบสองแล้วต่อไป เจ็ดสิบสามกลุ่มที่สี่แล้วนะเจ็ดสิบสามนับต่อค่ะเจ็ดสาม
แปดสิบสี่ค่ะ
ถึงเท่าไหร่นะลูก
แปดสิบสี่ค่ะ
แปดสิบห้าอย่าลืมนับตัวมันด้วยสิลูก เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเอาสิบสามตัวลูก ต่อไปแปดสิบหก นับเพิ่มค่ะ แปดสิบหก ถึงเท่าไหร่ลูก
อะไรของเขา
เก้าสิบแปดค่ะ
เก้าสิบแปดเก่งมากค่ะเก้าสิบแปดครบห้ากลุ่มหรือยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าครบห้ากลุ่มแล้วตามที่โจทย์ต้องการ ทีนี้เมื่อครบแล้วหนูต้องมาเช็คก่อนนะบรรทัดแรกของเราหรือกลุ่มแรกของเรานั้นมีตัวน้อยอยู่ก็คือสามสิบสี่อันนี้คือเราเริ่มต้นเนาะดูสูงสุดซิเมื่อกี้ข้อมูลสูงสุดของเราคืออะไรลูกเก้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายหรือกลุ่มสุดท้ายก็ต้องมี ตัวค่าสูงสุดอยู่ด้วยมีไหมเก้าสิบเจ็ดอยู่ในนี้ไหมลูก อยู่นะคะชัดเจนไหมลูก ชัดเจนไหมคะ อ่ะอันนี้คือการแบ่งกลุ่มนะคะอันนี้ได้ถึงเก้าสิบแปด ชัดเจนนะลูกเนาะอันนี้เก้าสิบเจ็ดนี่แหละค่ะเรียกว่าการแบ่งกลุ่มชัดเจนไหมคะ บรรทัดแรกหรือบรรทัดแรกหรือกลุ่มแรกจะต้องมีตัวน้อยที่สุดอยู่ ถ้าเราเรียนจากน้อยมาหามากและตัวสุดท้ายหรือบรรทัดสุดท้าย หรือกลุ่มสุดท้ายจะต้องมีตัวที่มากที่สุดอยู่ ในที่เราต่ำสุดสามสิบสี่มีชั้นที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่มากที่สุดคือเก้าสิบเจ็ดก็อยู่ในนี้ด้วยเพราะนี้หกสิบแปดถึงเก้าสิบแปด ชัดเจนไหมลูก อันนี้คือการแบ่งกลุ่มนะคะในภาษาคณิตศาสตร์ครูจะเริ่มเขียนแล้วนะภาษาคณิตศาสตร์ขีดเป็นตารางค่ะ ตารางนะลูกตรงนี้ภาษาคณิตศาสตร์ใช้คำว่า data data ในที่นี้ก็คือข้อมูล นะคะข้อมูลเรื่องอะไรแล้วแต่ตารางชุดนั้นนะคะตารางชุดเมื่อกี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรลูกเกี่ยวกับอะไรคะคะแนนสอบ คะแนนสอบวิชาอะไรคณิตศาสตร์เพราะตรงนี้ data ตรงนี้ของเราก็คือคะแนนนั่นเอง คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ ชัดเจนยังคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูว่าข้อมูลเมื่อกี้นี้หกสิบสี่ตัวนี้มันอยู่ในชั้นไหนบ้างหรืออยู่ในกลุ่มไหนบ้าง หลักการวิธีการของเราก็คือใช้หลักการเช็คชื่อ หรือหลักการขีดนะคะหลักการขีดเหมือนกับลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะภาษาคณิตศาสตร์ตรงรอยคะแนนนะคะรอยคะแนน รอยคะแนนตรงนี้เราเรียกว่า tally นะคะ tally หมายถึงรอยคะแนนนะคะเริ่มเลยเนาะลองนับนะคะ เอาล่ะเมื่อกี้ข้อมูลเดี๋ยวครูเอาข้อมูลก่อน ปึ๊บ ข้อมูลคือตรงนี้นะอ่าข้อมูลคือตรงนี้ เวลาเราเรียงลำดับนะคะเรียงลำดับให้ลูกนับจากตรงนี้ลงมาตามคอลัมน์ครูสอนแล้วเนาะห้ามไปตามนี้เพราะว่าถ้าไปตามนี้มันเยอะเกินแล้วก็จะลืมได้แต่ถ้ามาตามคอลัมน์ก็จะเรียงลำดับจากบนลงล่างจากบนลงล่างมันก็จะมีน้อยตัวหน่อย โอกาสพลาดก็น้อยลงไปด้วยชัดเจนไหมคะเอาล่ะเดี๋ยวครูจะคอยขีดรอยคะแนนให้นะคะหน้าที่ของเรานะคะหน้าที่ของเราก็คือขานคะแนนให้ครูหน่อยค่ะ ตัวแรกคือเลขอะไรลูก ตัวแรกคือเลขอะไรคะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะคะพอสี่สิบห้าปุ๊บทำยังไง แล้วก็ลากตรงสี่สิบห้านั่นแหละ ตัวแรกนะคะสี่สิบห้านะลูกนะสี่สิบห้าอยู่ในชั้นไหนเราก็มาดูซิอยู่ในกลุ่มไหนครูขออนุญาตขยับไปเดี๋ยวจะได้เห็นชั้นล่างสุดด้วย สี่สิบห้า สามสิบสี่ถึงสี่สิบหกแสดงว่าสี่สิบห้าอยู่ในชั้นนี้ขีดเลยค่ะ ชัดเจนตัวต่อมาเรียกอะไรลูก ขานเลยค่ะ เลขอะไรลูก เจ็ดสิบหกเห็นไหมคะช่วยกันขานนะคะเร็วๆค่ะ เจ็ดสิบหกก็ดูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงกลุ่มนี้กลุ่มที่สี่เจ็ดสิบหก ขีดเลยค่ะ ต่อมาเจ็ดสิบสี่อยู่ชั้นไหน กลุ่มที่สี่ นะคะอยู่ในกลุ่มที่สี่ตอนนี้เราเรียกเป็นกลุ่มอยู่นะเดี๋ยวครูจะเรียกว่าภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าอะไรจบแล้วค่ะ คอลัมน์นี้จบแล้วหลักนี้จบแล้วก็ขึ้นหลักนี้ค่ะเรียกอะไรคะชัดไหมคะ ห้าสิบหก ห้าสิบหกชั้นไหนคะกลุ่มที่สอง
สอง
ต่อมาเจ็ดสิบกลุ่มไหนคะ เจ็ดสิบ กลุ่ม สามต่อมาสี่สิบแปดกลุ่มไหนคะ กลุ่มสอง ต่อมาขึ้นอีกอะไรเจ็ดสิบหกกลุ่มไหนคะ เจ็ดสิบหก กลุ่มสี่
สี่
ต่อมาห้าสิบสามกลุ่มไหนคะ กลุ่ม
สอง
ค่ะห้าสิบเอ็ดกลุ่มไหนคะ กลุ่ม
อ่าสอง
สองค่ะต่อไป ต่อมาตรงนี้จบแล้วนะขึ้นชุดนี้แล้วนะแปดสิบห้ากลุ่มไหนคะ
เปิดไมค์เหรอ
สี่
กลุ่มที่สี่ค่ะต่อมาแปดสิบสองกลุ่มไหนคะ
สาม
เฮ้ยแปดสิบสอง
สี่ค่ะ
กลุ่มที่สี่จะครบห้าแล้วขีดจะได้นับง่ายๆนะคะต่อมาห้าสิบสี่กลุ่มไหนคะ ห้าสิบสี่
สองค่ะ
กลุ่มสองนะคะต่อมาสี่สิบห้าค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะต่อมาหกสิบเอ็ดค่ะ
สาม
เก่งมากต่อมาเจ็ดสิบหกค่ะ
สี่
เก่งมากสี่นะคะ กลุ่มที่สี่นะคะขีดไป ต่อมา อะไรเอ่ยสามสิบสี่จ้ะ
หนึ่ง
ชัดเจนเก่ง
หนึ่ง
ต่อมาเจ็ดสิบสามจ้ะ เจ็ดสิบสามจ้ะ กลุ่มไหนจ้ะ เฮ้ย
สามค่ะ
เฮ้ยเจ็ดสิบสามอยู่นี่ กลุ่มไหนเนี่ย
กลุ่มสาม
เฮ้ย
สี่ค่ะ
สี
กลุ่มที่
ค่ะ
สามกลุ่มสี่ต่อมาหกแปดจ้ะ
สาม
เออเฮ้เก่งมากต่อมาหกห้าจ้ะ
สาม
หกห้า
สาม
สามค่ะ
สาม ต่อมาแปดเจ็ดจ้ะ
กลุ่ม
เออจ้า
แปดสิบ กลุ่มห้าค่ะ
เก่งมากกลุ่มห้าจ้ะชัดเจนยัง ชัดเจนยัง เมื่อกี้เลขอะไรฮะถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงไหน
แปดสิบเจ็ด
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 โอเคต่อไปเก้าสิบสามจ้ะ
กลุ่มห้าค่ะ
กลุ่มห้านะคะเดี๋ยวช่วยช่วยตอบหน่อยเร็วๆเจ็ดหกค่ะจ้ะ ขึ้นมาใหม่เลยนะคะเจ็ดหกจ้ะ
กลุ่มสี่ค่ะ
สี่ค่ะ
กลุ่มสี่จ้ะ ต่อมาแปดแปดจ้ะ
ห้า
โอเคห้าต่อไปเก้าเจ็ดจ้ะ
ห้าค่ะ
ห้าโอเคต่อมาชุดนี้แล้วนะแปดหกจ้ะ แปดหก
ห้าค่ะ
ห้าห้านะ ต่อมาหกสิบจ้ะ
สาม
สามโอเคต่อมาห้าสามจ้ะ
สองค่ะ
สองค่ะต่อมาหกห้าค่ะ
สามค่ะ
สามค่ะแปดเก้าค่ะ
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
ดูแล้วแบบ
แปดเก้านะนะแปดเก้าห้าและตัวสุดท้ายเจ็ดสองจ้ะ
สี่ค่ะ เอ้ย
สามค่ะ
สาม
สามค่ะ
ชัด สามจ้ะจบเรียบร้อยอันนี้เราเรียกว่า tally เห็นไหมคะเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำไงนะเวลาเลือกตั้งเสร็จเราทำไงลูกทุกครั้ง ทำไงลูก รวมคะแนนถูกต้องไหมลูก รวมนั่นเองถูกไหมรวมตรงรอยคะแนนตรงนี้มันก็เลยมีอีกช่องหนึ่งเห็นไหมคะตรงนี้เราเรียกว่าความถี่ นะคะ เรียกว่าความถี่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า frequency ปฏิโทเขียนจังไดเนาะ frequency แปลว่าความถี่จะไม่ดีนะเพราะสัญลักษณ์พวกนี้นั้นเดี๋ยวเราจะเอาแต่เฉพาะ ตัวหน้าเท่านั้น ฉันโทษทีกลุ่มที่หนึ่งได้เท่าไหร่ลูกสาม กลุ่มที่สอง หก กลุ่มที่สาม เจ็ด กลุ่มที่สี่ แปด กลุ่มที่ห้า หกค่ะชัดเจนยังลูก ชัดเจนยังคะ ต่อจากนั้นต่อจากนั้นลองรวมซิว่า ข้อมูลเราหายไหมรวมยังไงก็รวมไอ้พวกนี้แหละ ตรงนี้ไม่ต้องไปรวมมาเพราะว่าเรามารวมความถี่อ่ะมันนั่งขีดมาอีกรอบคงไม่ไหวนะก็ไม่ต้องรวมเอารวมเฉพาะความถี่ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องบวกลบเลขแล้วได้เท่าไหร่จ๊ะ บวกลบเลข อย่าคิดนาน เท่าไหร่ลูก สามสิบเป๊ะไหมเป๊ะแล้วตรงนี้ของเราเลยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ลูก n เท่ากับสามสิบ n หมายถึงจำนวนทั้งหมดนะคะมีสามสิบและเมื่อกี้ข้อมูลของเรามีกี่ตัวนะคะข้อมูลของเรามีทั้งหมดกี่ตัวลูก ข้อมูลเขาบอกว่ามีทั้งหมดกี่ตัว สามสิบคน นะคะสามสิบคนนะคะแนนมีสามสิบคนเพราะฉะนั้นข้อมูลเราก็มีสามสิบตัวชัดเจนไหมลูก ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะอันนี้คือการสร้างการสร้างตาราง ทีนี้ในการสร้างตารางนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าเกิดจากการแบ่งกลุ่มของเราใช่ไหมลูกในกลุ่มที่เราต้องการพอเรามาแบ่งเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่จำนวนที่เท่าๆกันแล้วพอมาถึงในลักษณะของตารางนี้แต่ละตารางนี้นะคะมันก็จะมีลักษณะของเส้นที่ให้เราเห็นชัดเจนแล้วก็แยกจำนวนของข้อมูลออกเป็นกลุ่มๆอย่างชัดเจนเราก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่นะลูกจากกลุ่มเปลี่ยนชื่อใหม่เรียกว่าเป็นชั้น นะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คืออยู่บรรทัดที่หนึ่งก็คือชั้นที่หนึ่ง กลุ่มที่สองบรรทัดที่สองก็เรียกว่าชั้นที่สอง กลุ่มที่สามบรรทัดที่สามก็ชั้นที่สามและตัวนี้กลุ่มที่สี่ก็เรียกว่าชั้นที่สี่และตัวนี้ก็เรียกว่าชั้นที่ห้า ชัดเจนนะคะสรุปแล้วข้อมูลตัวนี้สามสิบตัวนั้นเราก็แบ่งออกเป็นห้ากลุ่มสร้างตารางได้ห้าชั้น ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนอย่างลูกนี่คือภาษาคณิตศาสตร์นะเรียกเริ่มเรียกเป็นชั้นแล้วพอเราได้เป็นชั้นตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่าลักษณะของตัวข้อมูลสามสิบสี่ถึงสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดถึงตัวเนี้ยตัวเนี้ยเรานับไปหมดแล้ว ชั้นแต่ละชั้นห่างกันกี่ตัวนะลูก ห่างกันกี่ตัว เมื่อกี้เรานับไปแล้วห่างกันกี่ตัวกลุ่มละกี่ตัว สิบสามตัวก็แสดงว่าห่างกัน สิบสามตัว ดีดีนะไอตัวที่ห่างกันสิบสามตัวหรือว่ากลุ่มละสิบสามตัวตัวนี้เราใช้ชื่อใหม่เราเรียกว่าความกว้างนะคะความกว้าง ความกว้างของอะไร เป็นชั้นก็เป็นความกว้างของชั้น ชัดเจนไหมคะก็แสดงว่าชั้นที่หนึ่งมีความกว้างทั้งหมดสิบสามตัวชั้นที่สองก็กว้างสิบสามตัวชั้นที่สามก็กว้างสิบสองอีกสิบสามตัวทุกชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กว้างทั้งหมดสิบสามตัวแต่ละชั้น ภาษาคณิตศาสตร์ใช้คำว่าความกว้างชั้นตัวนี้ว่าอันตรภาคชั้น ดูคำศัพท์นะลูกนะคำศัพท์เริ่มมีมาแล้วนะมาจากกลุ่มนะกลุ่มแล้วเริ่มเป็นชั้นชั้นแล้วเริ่มเป็นอันตรภาคนะคะอันตรภาคชั้นชัดเจนหรือยังลูก ชัดเจนหรือยังคะ อ่ารอยคะแนนตัวนี้เราใช้คำว่า tally รวมรอยคะแนนแล้วเรียกว่าความถี่ใช้คำว่า frequency นะคะชัดเจนนะ ชัดเจนตรงนี้เรียบร้อย พอเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครูถามว่าข้อมูลชุดเมื่อกี้นี้ ชุดเมื่อกี้นี้ครูไม่แบ่งห้ากลุ่มได้ไหม แบ่งเป็นสิบกลุ่มได้ไหม ข้อมูลชุดเมื่อกี้แบ่งเป็นสิบกลุ่มได้ไหม ตอบ ตอบสิ ตอบเลยได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้คะ เงียบกริบพัชรินได้ไหมลูก แบ่งมาเป็นสิบกลุ่มได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เงียบ ยังสงสัยมันจะแบ่งได้ไหมว่าสิบกลุ่ม ทำได้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นร้อยกลุ่มก็ได้ แต่อย่าลืมว่าจำนวนของข้อมูลทั้งหมดเมื่อกี้นี้หนูหาไว้แล้วต่างกันทั้งหมดกี่ตัวนะลูก ต่างกันทั้งหมดกี่ตัวนะคะ หกสิบสามตัว รวมตัวมันด้วยเป็นหกสิบสี่เพราะฉะนั้นหนูบอกว่าแบ่งเป็นร้อยนี่ก็แสดงว่าก็จะมีบางตัวที่มันไม่มีค่า ใช่หรือไม่นะคะชั้นมันก็จะหายไปมันก็จะเกินไปนะคะเพราะในที่นี้จากข้อมูลตัวเมื่อกี้นี้นะ อันนี้แบ่งออกเป็นห้ากลุ่มเหลือห้าชั้น ครูต้องการให้หนูทำใหม่นะคะทำใหม่ แบ่งออกเป็นแปดกลุ่มค่ะ หรือแปดชั้นทำไงลูก เปลี่ยนจากกลุ่มเป็นชั้นแล้วนะ ต้องการแปดชั้นทำไงคะ อะไรตั้ง หกสิบสามตั้ง หารด้วยแปด นะคะ หารด้วยแปดเราก็จะรู้แล้วว่า หนึ่งชั้นนี้จะมีประมาณกี่ตัว ต้องการแปดกลุ่มได้เท่าไหร่คะแปดหารหกสิบสามได้เท่าไหร่ แปดเจ็ด ห้าสิบหก เหลือเศษเจ็ด แปดแล้วก็เจ็ดสิบจุดแปดแปด หกสิบสี่ ต่อไปเหลือ เจ็ด แปดเจ็ด ห้าสิบหก เจ็ด แปดห้า ทุก ตัว นะคะแสดงว่าในหนึ่งชั้น ในหนึ่งชั้นจะต้องมีข้อมูลอย่างน้อยประมาณแปดตัวค่ะ นะคะ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดพอมีจุดปุ๊บเปลี่ยนเลยค่ะเป็นจำนวนเต็มก็จะมีประมาณแปดตัว เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ Data นะ สูงสุดเราเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด ต่ำสุดคือ สามสิบสี่ แบ่งชั้นเลยค่ะ แปดชั้นนะคะแปดชั้นนะคะ สูงสุด เก้าสิบเจ็ด ต่ำสุด สามสิบสี่ เอาตัวแรกตัวไหนก่อนดี มีแปด